สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูขนมง่ายๆมาฝากนะคะนั่นก็คือวุ้นกะทิอัญชันค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาทำสีน้ำอัญชันกันก่อนนะคะ ดอกอัญชันนี้จะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้นะคะแต่ถ้าหั่นนี่จะทำให้สีออกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็นำดอกอัญชันนี้นะคะไปใส่ในน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากนั้นเราบีบน้ำมะนาวลงไป สีอัญชันจากสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีม่วงค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำดอกอัญชันนี้นะคะไปผสมกับน้ำเปล่าค่ะ ให้ได้อัตราส่วนตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำหน้าวุ้นกะทิกันก่อนนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ 350 ml นะคะ Rung Tips ใช้หัวกะทิกล่องก็จะใช้ 250 ml แล้วก็ผสมกับน้ำ 100 ml ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมผงวุ้นลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนผงวุ้นกับกะทิให้เข้ากันนะคะ พอคนผงวุ้นกับกะทิเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้ผงวุ้นเนี่ยเซตตัวกับกะทินะคะอีก15นาทีค่ะ หลังจากที่วุ้นเซตตัวแล้วนะคะเราก็นำวุ้นมาตั้งไฟนะคะแล้วก็คนจนกระทั่งวุ้นละลายหมดนะคะ พอวุ้นละลายหมดแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ Rung Tips ใช้หญ้าหวานนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ถ้าอยากให้หน้าขาวสวยนะคะก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายขาวค่ะ ตอนนี้หญ้าหวานเนี่ยจะออกสีน้ำตาลก็เลย กะทิก็เลยสีไม่สวยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดก็ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยว Rung Tips จะพักวุ้นไว้สัก5นาทีนะคะเพื่อให้วุ้นเนี่ยเย็นตัวลงก่อนที่จะนำไปหยอดลงในแม่พิมพ์นะคะในระหว่างที่รอวุ้นกะทิเย็นตัวลงนะคะเราก็มาเตรียม ในส่วนของตัววุ้นนะคะ เราก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันกับน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้วุ้นเซตตัวอีก 15 นาทีนะคะ ตอนนี้วุ้นก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดใส่แม่พิมพ์กันค่ะ พอตัววุ้นอัญชันของเราเซตตัวได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟแล้วก็ คนจนกระทั่งวุ้นละลายหมดนะคะ พอวุ้นละลายหมดนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ Rung Tips ก็ใช้หญ้าหวานเหมือนเดิมนะคะ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักวุ้นไว้สัก 5 นาทีก่อนที่เราจะหยอดลงไปบนแม่พิมพ์นะคะ ตอนนี้หน้าวุ้นก็จะตึงๆใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะหยอด วุ้นอัญชันลงไปเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นนี้ไปแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้วุ้นกะทิอัญชันค่ะ ตอนนี้วุ้นอัญชันก็แกะออกจากแม่พิมพ์ได้แล้วนะคะ ตอนนี้วุ้นกะทิอัญชันก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ